อยู่ที่รายการคำร้องนะครับ พอเราเปิด ปิดก่อน พอเปิดคำร้องขึ้นมานะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ย รายการคำร้องที่รอฉันตอบเนี่ยไม่มีครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้ ของเนี่ยมันอยู่วันเสาร์วันที่หนึ่งครับ ส่ง ticket มาหลังจากร้านปิดแล้วทุ่มกว่าๆแล้ว ทีนี้พอวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ ผมเปิดคอมนะครับ แล้วก็มาไล่ดู ticket มันก็ไม่มีอะครับ มันก็ขึ้นเนี่ยไม่มีคำร้องที่ฉันตอบก็เลยไม่ได้ตอบอะไรครับ แต่พอมาไล่ดู อ่าพอกดอัปเดตปุ๊บ เลือกวันที่หนึ่งถึงสามกับมี ticket ให้เราต้องตอบ ทีเนี้ยมันไม่ได้ตอบแล้วครับนึกออกไหมเพราะมันไม่มีให้ตอบตอนแรกไงเราก็ไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่ามี ticket เข้ามา นั่นนะครับ ยังไงช่วยช่วยลบ ค่าปรับออกให้ด้วยนะครับ เพราะว่าระบบมันทำให้เราเนี่ยมันตอบ ไม่ได้ตอบเอง ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ตอบนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราเราไม่เลือกวันมันก็ไม่โชว์แล้วทีนี้พอ ticket เข้ามาช่วงค่ำของวันเสาร์อย่างเงี้ยมันเป็นเวลาที่เราเลิกงานแล้ว แล้วเราเปิดมาวันอาทิตย์ เราจะมาแก้เคลียร์ ticket ก็ไม่มีให้เราเห็น มันก็ไม่ได้ตอบอะครับ แล้วมาปรับมันก็ไม่ยุติธรรมครับผมช่วยด้วยครับ